สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแอดมินหนุ่มนะครับผมของทาง Prostar Auto Car 88นะครับ ตรวจสภาพรถยนต์เข้าใหม่นะครับผม Nissan Terra นะครับ ปี 18 รุ่น 2.3 VL นะครับผมโอ้ คันนี้เป็นรถสีน้ำตาลนะครับ ประวัติรถมือเดียว ไมล์แค่ 60,000 นะครับผมประวัติศูนย์นะ รถได้เดิมทั้งคันนะครับผม ได้ฟรีล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับผม อันนี้ยางเป็นปี 23 สัปดาห์ที่ 23 นะครับ เนื้อยางคุณภาพโอเคนะ นิ่มๆนะครับผมก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ ปีกนกอะไรก็เนี้ยบๆแบบนี้เลย ในรุ่น VL ก็จะได้เป็นไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้นะครับ ส่วนหลังคามีแหลกมาให้ด้วยนะ มีแหลก ถาดวางของให้ฟรีนะครับผม คันนี้มีกุญแจมาให้ 2 ดอกนะครับผม นี่อันนี้ 1 ดอกแล้วก็ ตรงนี้ 1 ดอกนะครับ ดูความเรียบร้อยของคันนี้นะ เปิดมาจากห้องโดยสารนะครับ ก็จะมี แป้นเพจอยู่ตรงนี้นะครับ น็อตซอกเดิมๆไม่มีชนนะครับผม พวงมาลัยสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะ นี่ประณีตมากๆนะครับ ก็สมราคาครับไมล์ 60,000 เบาะไฟฟ้านะครับผม ใช้งานได้ปกตินะอ่ะ โอเคมีตรงไหนบ้างเอ่ย เราเข้าไปสตาร์ทกันเลย โอเค สภาพเครื่องยนต์ เงียบกริบนะครับผมเงียบกริบเลยก็ firm ครับ รอบไม่มีสั่นไม่มีสะดุดนะ ไมล์ 65,658 กิโลเมตรนะครับ ความสวยงามของห้องโดยสารก็โอ้โหนี่ตามรูปนะครับถ่ายสดๆไม่มีตัดต่อนะอันนี้กล้องมองหลังออกที่หน้าจอนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหน้าติดมาให้เพิ่มนะก็ฟรีทุกอย่างครับ สภาพ test แอร์หน่อย โอเค แอร์เป็น auto แยกอิสระซ้ายขวานะครับแล้วก็จะได้เป็นแอร์3ตอนนะครับเราก็ปรับตรงนี้นะ นี่เป็น rear cooler อยู่ตรงนี้นะให้ไฟติด แอร์ข้างหลังก็จะทำงานนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวพับเบาะนะครับ พับเบาะซ้ายพับเบาะขวาก็คือนี่เรากดอันนี้พับซ้าย โอเคอันนี้นะครับอันนี้เป็นพับขวานะ โอเคอ่ะ ก็ นี่ book service นะครับอันนี้เป็น หน้าจอ ของ Kenwood นะครับ คู่มือส่วนนี้ก็เป็น หนังสือคู่มือนะก็อยู่ในนี้นะครับส่วนภาพถ่ายนะว่าลูกค้าเช็คระยะอะไรวันไหนแอดมินถ่ายไว้ให้แล้วยังไงก็ Messenger เข้ามาในหน้าเพจได้เลยนะครับผม อันนี้เป็นประกันภัยนะครับประกันภัยของลูกค้าเป็นอาริอันยุทธยานะ หมด 29/11/68 ก็สิ้นปีนี้นะครับเป็นชั้นหนึ่งนะโอเค เบี้ยประกัน ค่าเบี้ยก็ประมาณ 14,000 นะครับผม ทุนอยู่ประมาณ 500,000 คันนี้ โอเค ดูที่เล่มกันเลยนะครับผม รถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ นี่ผ่อนหมดก็โอนมาเลยลำดับแรกนะ เรามาดูที่หน้า 18 นะครับผม ออกใช้งานที่ฉะเชิงเทราเปลี่ยนป้ายมานะก็จะเป็นป้ายกรุงเทพนะครับก็ไม่มีอะไรครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมสีเดิมนะครับผมไม่มีกับสีใดๆมาเนาะรับประกันนะครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับหากพบเจอทีหลังก็คืนเงินคืนรถเต็มจำนวนนะครับ นี่แอดมินให้ถ่ายดูแบบละเอียดละเอียดนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็มั่นใจได้เลยนะครับรถที่นี่สวยแน่นอนทุกคันการันตีนะครับผม อึ๊บเนี่ยแอดมินดึงยากมากเลยนะเพราะว่ามันเดิมอะครับ สวยๆกิ๊บๆนะครับสีเดิมทั้งคันแบบนี้ โอเค หลายๆครั้งแอดมินก็จะลืมมุดดูช่วงล่างอันนี้ถ่ายช่วงล่างให้ลูกค้าเห็นไปด้วยเลยดีกว่าเนาะ เดิมๆไม่มีสนิมนะครับแบบนี้สวยทุกคันแน่นอนนะครับ อันนี้เมื่อกี้เรากดทับบอร์ดนะเวลาเราขึ้นก็เหยียบบันไดขึ้นได้เลยนะครับ เป็นเบาะหนังมีพรม 5D มาให้ด้วยนะครับ ท้ายรถ คันนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยให้4จุดนะครับแล้วก็กล้องมองหลังให้นะโอเคกล้องมองหลังก็จะออกตรงนี้เลยนะออกที่ตรงจอกลางนะครับผมอันนี้ออกที่จอกลางอันนี้ออกที่กระจกมองกระจกส่องหลัง ตรวจสภาพนะครับ น็อตเดิมนะอันนี้ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายนะครับ ซอกเดิมทั้งคันเป็นแบบนี้สวยๆกิ๊บๆเลย โอเคมีตะข่ายมาให้กันของตกนะครับแล้วก็มีชุด อะไรเนี่ยของลูกค้าเก่าก็น่าจะเป็นผ้าคลุมรถนะอันเนี้ยโอเคก็แถมให้ฟรีทั้งหมดนะครับ เพดานสวยๆไม่มีคราบดำอะไรนะ โอเคแอดมินก็รีวิว ดูท้ายรถนะครับยางอะไหล่ แม่แรงทุกอย่างครบนะครับผม เปิดให้ดู ทุกซอกทุกมุมนะครับ สวยๆโอเคตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานอยู่นะครับผม แล้วก็ดูน็อตซอกนะครับ น็อตเดิมทั้งคันแน่นอนการันตีคันนี้ โอเคอันนี้ก็ น็อตเดิมทั้งคันครับแบบนี้นะโอเค อันนี้ประตูหลังนะครับไม่มีการถอดการไขนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับผม คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาให้แล้วนะครับ มาดูความเรียบร้อยของห้องเครื่องคันนี้นะครับก็ สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่นะครับ แต้มน็อตเดิมนะครับ น็อตเดิมไม่มีการไขนะก็น็อตคานหน้านะครับอันนี้ มาดูน็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิมซอกเดิมนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยนะนี่ถ่ายให้ชัดๆแบบนี้นะครับ ฝั่งขวานะครับ น็อตซอกนะไม่มีการถอดทำสีไม่เงานะครับก็ของเดิมนะ แอดมินขอเปิดราคาเลยนะครับสำหรับ Nissan Terra ปี 2018 2.3 VL คันนี้นะครับเปิดราคาที่ 569,000 นะครับผมสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดขับรถกลับได้เลยนะมีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับ ลูกค้าที่ มีเครดิตนะอยู่ที่ไหนในประเทศเรามีไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่นะครับส่งมอบให้ฟรีด้วยนะ ตรงไหนถ้ายังไม่ชัดเจนนะครับก็โทรมาหาแอดมินได้ที่เบอร์ 0842028448 นะครับผมหรือปรึกษาไฟแนนซ์ได้ที่เบอร์ 0802093130 นะเดี๋ยวแอดมินทิ้งลิงก์ให้นะครับผมแล้วพบกันที่ร้านนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ